เครื่องยนต์ Golden Bow 140 New Part นะคะ ตัวนี้ทดสอบระบบลองลูกค้านะคะ โปรโมชั่นปีใหม่นะคะ ราคาตัวนี้ 28,500 บาทนะคะ แถมน้ำมันเครื่องให้นะคะ แล้วก็มีวินติดเครื่องแบบนี้นะคะ ในราคา 28,500 บาท ประกัน 1 ปีนะคะสำหรับเครื่องยนต์ Golden Bow ร้านเราก็ทดสอบระบบนะคะ แกะกล่องให้ลูกค้านะคะเติมน้ำมันโซล่าน้ำมันเครื่องแล้วก็ใส่วินนะคะ พร้อม test เครื่องให้กับลูกค้านะคะ ลูกค้าเดินทางมาจากอำเภอโกสุมพิสัยจังหวัดมหาสารคามนะคะ มารับเครื่องยนต์โกลเด้นโบ เป็นลูกค้าเก่านะคะ มาซื้อเพิ่มนะคะ ตัวนี้ บรรยากาศส่งท้ายปีนะคะ 28 ธันวาคม 2567 นะคะ ร้านเราเปิดทำการในวันที่ 30 นะคะ วันที่ 30 ยังเปิดอยู่นะคะ ก็ลูกค้าจะมาในวันจันทร์นี้ก็มาได้นะคะ แต่วันอาทิตย์ที่ 9 นี้หยุดนะคะ เรียบร้อยแล้วนะคะตัวนี้ ยนต์โกลเด้นโบส่วนตัวนั้นนะคะ เครื่องยนต์ ZT 155นะคะ จะประกอบแล้วก็ติดตั้งไปส่งลูกค้าอยู่ที่บ้านดอนฉนวนนะคะตำบลหลุบอำเภอเมืองจังหวัดกาฬสินธุ์นะคะ ลูกค้าจะซื้อเครื่องตัวนี้ไปพร้อมกับโครงตานก NT16 นะคะ แล้วก็ขุดย่ำนานะคะ ไปลุยนาใส่ปีใหม่เลยนะคะ ตัวนี้ ประกันเครื่อง 3 ปีนะคะ จากคูโบต้านะคะ ราคาเครื่องยนต์คูโบต้าตอนนี้ก็มีโปรโมชั่นให้ลูกค้าอยู่นะคะ รับเองหน้าร้าน 51,500 นะคะ ย้ำนะคะว่าเป็นราคามารับเองนะคะ จัดส่งให้ลูกค้าถึงรถเลยนะคะ ตัวนี้เครื่องยนต์โกลเด้นโบมีรับประกันการใช้งานให้1 ปีนะคะ ตัวนี้ใช้อะไรตัวเดียวกันกับเจ้าตลาดได้เลยนะคะ เป็นเครื่องยนต์มีมอกนะคะ ขายดีนะคะ ตัวนี้โกลเด้นโบยุคนี้เอาไปลุยนาหล่มไปย่ำนานะคะ ไปใช้อเนกประสงค์ได้เลยนะคะ ลูกค้า ถ่ายบรรยากาศให้ดูไปในตัวนะคะ วันนี้ ลูกค้านำรถมาใส่เองนะคะ
โอ้ โอ้ อีก
เอากองเมื่อนำนะพ่อมันจะคือของใหม่ ขอบพระคุณคุณพ่อเป็นอย่างสูงนะคะ